สวัสดีค่ะ ก็มาแล้วนะคะ ตามที่สัญญาไว้ก็คือวันนี้จะมาทำลุคที่กันน้ำแล้วก็ long lasting สุดๆ มาให้ดูกัน ก็จะเป็นลุคนี้ที่เห็นแล้วก็จะบวกกับวิธีทำผมให้ด้วย สำหรับเพื่อนที่มีผมแบบไม่ยาวมากประมาณนี้ ก็วันนี้keyword ก็จะเป็นเจ้านี่ค่ะ Makeup Forever Eye Seal ที่โชว์ให้ดูครั้งที่แล้ว แล้วก็ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Pro Longwear ของ MAC นะ ก็ลุคนี้ลงน้ำได้ Long lasting ติดแน่นทนนาน ถ้าอยากรู้ทำยังไง ไปชมกันเลยค่ะ
ยังไงเมย์ก็ขอข้ามขั้นตอนการลงรองพื้นลงแป้งไปเลยนะคะ แน่นอนค่ะกุญแจสำคัญของเราอยู่ที่ Eye Seal เริ่มจากการเอา Eye Seal หยดไว้ที่หลังมือ จากนั้นค่อยๆแพ็คไปตามบริเวณใบหน้า เน้นในส่วนที่เราจะลงเครื่องสำอางที่เราอยากให้กันน้ำนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เขียนคิ้วก็สามารถใช้กับคิ้วได้เหมือนกันค่ะ สุดท้ายทาไปทั่วใบหน้าเลย เนื่องจากลุคนี้เมย์อยากให้ดูเป็นลุคที่สดใสหน่อย ก็เลยเลือกใช้อายแชโดว์สีเหลืองค่ะ เริ่มทาไปที่เปลือกตา ทาให้ทั่วเลยนะ อ้อ เมย์ลืมบอกไปค่ะว่าอายแชโดว์ที่เมย์ใช้ทั้งหมดเนี่ย เป็น Pro Longwear ทั้งหมดเลย สีต่อไปที่เมย์เลือกใช้เป็นสีปาปริก้าค่ะ จะออกแดงๆส้มๆนิดนึง เราจะมาเพิ่ม detail ให้เจ้าอายแชโดว์สีเหลืองนี้กันเลย เริ่มจากทาไปเป็นโค้งๆในส่วนของ crease หรือว่าใต้กระดูกคิ้วนั่นเอง มันจะทำให้ตาดูมีมิติขึ้นนะ เป็นยังไงคะ ตาเริ่มมีสีสันมากขึ้นแล้วใช่ไหม ใจจริงอ่ะเมย์อยากเล่นให้มันเป็นสีสันมากกว่านี้ แต่ว่าสีที่เอามาใช้ที่นี่มีแต่โทนนี้ทั้งนั้นเลย เพราะว่าส่วนใหญ่เมย์จะแต่งตาโทนสีน้ำตาล ไว้วันหลังเมย์จะลองหาสีสีมาเล่นให้ดูกันแล้วกันเนาะ ที่ขาดไม่ได้ก็คืออายแชโดว์สีน้ำตาลค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ตาเราเนี่ยดูมีชั้นตามากยิ่งขึ้น เหมือนกับที่เมย์เคยโพสต์ทิ้งไว้ใน Instagram ว่าทำยังไงให้ชั้นตาเราดูชัดขึ้น เริ่มจากลากเป็นเส้นโค้งๆไปก่อน ในส่วนของคลิกเหมือนกันค่ะ ลากทิ้งไว้แบบนี้ จากนั้นเมย์ก็จะค่อยๆใช้แปรงที่เป็น blend เนี่ย blend ให้มันเข้ากันค่ะ เป็นยังไง ไม่ยากใช่ไหมล่ะ เทียบตาสองข้างแล้ว ข้างที่เพิ่ง blend เสร็จเนี่ย ดูโตกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมล่ะ ที่ไม่เคยขาดอีกอย่างก็คืออายแชโดว์สีเบจค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ตาของเราดูเด่นขึ้น ทาลงไปที่หัวตาเลย เนื่องจากครั้งนี้เนี่ยเมย์จะเน้นให้มันกันน้ำสุดๆไปเลย งานนี้เมย์ก็เลยเลือกใช้อายไลเนอร์แบบดินสอของ Makeup Forever ค่ะ เริ่มจากแหวกตาแบบนี้แล้วก็ทาเข้าไปด้านในของขอบตา อาจจะดูน่ากลัวนิดนึง แต่มัน work นะ เนื่องจากเมย์อยากจะเน้นสีเปลือกตา เมย์ก็จะทาแค่ด้านในค่ะ วันนี้จะไม่มีการใช้อายไลเนอร์แบบน้ำนะ ต่อไปเมย์ก็จะใช้อายไลเนอร์ดินสอแท่งเดิมเนี่ยแหละ เขียนอายไลเนอร์ด้านล่าง แต่ว่าจะเขียนแค่เศษ3/4ของตาเท่านั้นนะคะ เว้นช่วงหัวตาไว้ หลังจากนั้นเมย์ก็จะเอาอายแชโดว์สีเหลืองสีเดิมเนี่ยแหละ แพ็คลงไปใต้เส้นขอบตาที่เราเขียนไว้ตะกี้ เน้นว่าใต้เส้นนะคะ เติมสีเหลืองขึ้นไปด้านบนหน่อยดีกว่า ดูชัดขึ้นแล้ว แล้วเราก็เอาเจ้าอายแชโดว์สีน้ำตาลเนี่ย แพ็คลงไปทับเส้นที่เราเขียนไว้เลยค่ะ ระวังอย่าให้เข้าตานะ พักในส่วนของตา มาดูส่วนของจมูกกันบ้างค่ะ ส่วนตัวเมย์ชอบใช้สีเดียวกับที่เขียนคิ้ว เอามาไฮไลท์จมูก อาจจะดูผิดวิธีไปหน่อย แต่เมย์ว่ามัน work นะ ถ้าพูดถึงอุปกรณ์ที่ทำให้เราดูมีดั้งมากขึ้น หนีไม่พ้นไฮไลท์จริงๆ จะบอกว่า ไฮไลท์ชาแนลอันนี้เลิศมาก นี่ทาลงไปเส้นตรงแบบนี้เลย ไม่มีดั้งให้มันรู้ไปสิ เราสามารถใช้มันเก็บรายละเอียด ในเรื่องของตาได้ด้วยนะคะ ทาลงไปใต้คิ้วแบบนี้เลย จากนั้นแม่ก็ใช้ไอ้เจ้าแปรงที่เขาให้มาเนี่ยแหละ ทาในส่วนแก้ม คาง แล้วก็หน้าผากค่ะ มาต่อกันที่แก้มเลยดีกว่า จะบอกว่า blush on สีนี้เป็นสีโปรดเมย์เลย ติดแน่นทนนานมากๆ ส่วนตัวแล้วการทาแก้มไม่มีเคล็ดลับอะไรเลยค่ะ แค่ยิ้มยิ้มแล้วก็แพ็คเข้าไปแบบนี้ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นิวยอร์กเนี่ย กินเยอะมากๆค่ะ หน้าออกสุดๆ ก็เลยต้องเลือก bronzer ที่สีเข้มสุดๆไปเลย กลับมาในส่วนของตาอีกครั้งค่ะ เมื่อก่อนเมย์เป็นคนไม่ชอบดัดขนตาเลยนะ แต่ตอนนี้ พอลองดัดแล้ว มันต่างกันมากจริงๆ มาสคาร่าที่เมย์ใช้อยู่ประจำเนี่ยก็คือของ Fairy Drop ค่ะ แต่เนื่องจากว่ามันไม่กันน้ำเลย เพราะฉะนั้นงานนี้เมย์ก็เลยต้องวิ่งเข้า Drugstore ไปซื้อเจ้า Maybelline นี่มา ก็เขาขึ้นชื่อเรื่องกันน้ำสุดๆไปเลย วันนี้ก็เลยขาดไม่ได้ค่ะ ผู้หญิงจะแต่งตามากน้อยยังไง ก็ขาดมาสคาร่าไม่ได้นะ บางคนถามว่าทำไมต้องปัดมัสคาร่าขนตาล่างด้วย เหตุผลเหรอคะ มาดูกัน เพราะมันต่างกันมากเลย ระหว่างปัดกับไม่ปัด ไม่เชื่อลองดูสิ เพียงเท่านี้ลุคของเราก็เสร็จแล้ว แต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ลงน้ำหรือไม่ได้ต้องการกันน้ำขนาดนั้น เมย์แนะนำให้ติดขนตาค่ะ เพื่อความเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น ก็ดัดขนตาสักหน่อยค่ะ ดัดขนตาเสร็จแล้ว ก็ต้องปัดมัสคาร่าเหมือนกันนะ
เสร็จแล้วเมย์ก็หาหมวกมาใส่แบบนี้ เป็นยังไง ไม่ยาก เลยใช่ไหมอ๋อแล้วก็อยากจะบอกว่าเพื่อนๆที่คิดว่าเอ้ยแล้วถ้าจะลงน้ำทำยังไงก็แนะนำว่าปัดขนตาเพิ่มเยอะๆ แล้วก็ไม่ต้องติดขนตาแล้วก็แพ็คไอ้เจ้า eye seal เนี่ยลงไปอีกรอบ ทับกับเครื่องสำอางคือจริงๆอ่ะ eye seal ตัวเนี้ยมันไม่ช่วยเรื่องมัสคาร่าอย่างเดียว เพราะฉะนั้นมัสคาร่าเมย์ก็เลยต้องเอาเจ้านี่มาใช้แทน ก็ ง่ายๆใช่ไหม หน้าผม ก็ สำหรับเพื่อนๆที่คิดว่า แล้วมันจะกันน้ำจริงไหมเพราะว่าเมย์ไม่ได้ไปลงน้ำนี่ เมย์ก็จะทำ แบบทดสอบมาให้ดูกันก็คือเมย์จะ ใช้ทุกอย่างลงบนฝ่ามือแล้วเดี๋ยวจะเอามือไปล้างให้ดูกันจะๆไปเลยไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เอาลงมาแช่น้ำถูออกพยายามถู อยู่ติดแน่นทนนานทุกประการนี่ลิป อายแชโดว์ บรัชแล้วก็อันนี้มัสคาร่าอันนี้อายไลเนอร์ติดแน่นทนนานบอกแล้ว สุดยอดท้าพิสูจน์จริงๆงั้นวันนี้เมย์ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะอย่าลืมคลิก thumb up subscribe แล้วก็คลิปหน้าอยากให้เมย์ทำวิดีโอลุคไหนอะไรยังไงหรือว่าจะอยากให้รีวิวอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยนะคะยังไงเมย์ก็อ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนโอเคครั้งหน้าเจอกันค่ะบ๊ายบาย